แล้วนะครับ ได้ไปทำธุระข้างนอกบ้านกันไปที่โรบินสันนะครับผมอยู่จังหวัดสกลนครเนาะ ก็ไปข้างนอกนะครับ กลับมาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือไปไปทานข้าวนอกบ้านเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะระวังเรื่องผงชูรสเนาะ เพราะจะเป็นคนที่แพ้ผงชูรสถ้าเจอผงชูรสเมื่อไหร่นะครับจะเกิดอาการไอแบบไอแบบต่อเนื่องนะครับไอไม่หยุดนะครับส่วนตัวผมนะ คราวนี้ หลังจาก ที่ตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเมื่อเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับตื่นนอนขึ้นมานะครับ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย คอแห้ง นะครับคอแห้งเจ็บคอนะครับ รู้สึกว่า ก็กังวลนะครับว่าเอ๊ะเราไปติดเชื้ออะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังยังไม่ไม่คุยอะไรคราวนี้กลืนกลืนน้ำก็เจ็บคอ ก็แปลกใจเอ๊ะกลืนน้ำยังเจ็บคอมันเป็นอะไรในลำคอหรือเปล่า ก็เลยให้หมออันนะครับเอาไฟฉาย ฉายเข้าไปที่ลำคอของเราครับ หมออันบอกว่า เป็นหนองในลำคอ เราก็ตกใจ เฮ้ย มันติดเชื้อแรงขนาดนี้เหรอคิดว่าตัวเองเป็นเป็นโควิดนะนะแต่ไม่ได้เป็นนะครับเป็นเพียงหนอง ก็คือเฮ้ยมันขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอคราวนี้ จะทำยังไงนึกได้ว่าเราจะสั่งของไปที่ประเทศอ่าจะส่งให้ประเทศเพื่อนบ้านก็คือเขาสั่งมานะครับคือประเทศลาว ก็คือไอ้ลูกอมนี่แหละครับ นึกขึ้นมาได้ก็เลยตัดสินใจแกะก่อน นะครับแกะออกมาก่อน เออ พอแกะออกมานะครับไอ้ตัวผมนะครับ ก็ถามภรรยาอีกรอบหนึ่งตกลงมันเป็นอะไร แฟนบอกว่าติดเชื้อ คอเป็นหนองติดเชื้อ เป็นเป็นแบคทีเรีย นะครับ มันมันไม่ใช่ไวรัสเนาะมันเป็นแบคทีเรีย คราวนี้ ก็ตัดสินใจก็คือแกะออกมาแล้วก็ดึงออกมาหนึ่งซองเนาะหนึ่งซองแล้วก็ฉีก เพราะว่าตัวนี้ยังยังไม่เคย test เลยนะครับเคย test แต่เบื้องต้นเนี่ยตอนนั้นเรายังไม่เป็นอะไรเราก็คิดว่า หาจุดหาจุดของของเขาเนี่ยครับว่าเขาจะทำปฏิกิริยาไงแล้วก็คิดว่าธรรมดาเนาะแบบ ระคายคออมไปมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ย แต่ ไม่คาดฝันครับว่าในลำคอเราเป็นหนอง สิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ก็คือวันนั้นผมอมแค่สามเม็ด นะครับก็เป็น ไม่ได้นับเวลานะครับเพราะว่า ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อ ก็เลยอมไปพออมเข้าไปปั๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าสบายในลำคอคราวนี้ ตอนเอ่อทานข้าวตอนเที่ยงนะครับ ก็รู้สึกว่ากลืนกลืนได้ง่ายพอตกเย็นมาปั๊บมาดูอีกทีหนึ่งครับไม่มีหนองครับวันนั้น ผมประทับใจมากเลยนะครับกับกับตัวเนี้ยไอ้ลูกอมเมอริสเนี่ยตอนนี้ก็คือ ก็ให้ลูกๆนะครับมีลูกสามคนก็ให้ลูกๆด้วยนะครับ พกเอาไปพอดีไม่มีรูปนะครับไม่ได้ถ่ายรูปในลำคอไว้มันน่าเกลียดเนาะเพราะว่า ตอนที่ แฟนบอกเนี่ยผมก็ตกใจแล้วนะครับเบื้องต้นแต่พออมเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนเย็นก็หายเจ็บคอเลยก็ตัด ตัดสินใจครับ ว่า ทุกคนเนี่ยอยากบอกให้ทุกคนเนี่ยมีติดบ้านไว้นะครับไอตัวนี้เลยครับไอตัว Merris Propolis Plus เนี่ย เพราะว่ามันดีมากๆเลยนะครับมันช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโดยตรง แฟนผมบอกว่าไม่อยากให้ทานยาไอเขาเรียกยาอะไรนะ antibiotic อะไรประเภทนี้ครับเพราะว่า เวลาเราทานไปเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดอาการอะไรไม่รู้เนี่ยผมก็จำไม่ได้นะเพราะว่า เขาก็พูดให้ผมฟังนะครับเพราะการทานยากับ ใช้ลูกอมฆ่าเชื้อเนี่ยใช้ลูกอมฆ่าเชื้อดีกว่า สิ่งที่มันมหัศจรรย์ครับวันเดียวเองนะครับเพียงสามเม็ดแต่ไม่ได้นับเวลานะปกติเขาบอกว่าหกชั่วโมงใช่ไหมครับ อ่าหกชั่วโมงอมหนึ่งเม็ดแต่ผมไม่รู้เลยวันนั้นรัวเข้าไปสามเม็ดตอนเย็นก็กินข้าวได้ปกติแล้วก็ หายเจ็บคอ แล้วก็มาส่องดูอีกทีก็ไม่มีแล้วครับไม่มีอาการบวมแดงเพราะอาการแบบนี้ถ้าเกิดการติดเชื้อภายในลำคอเนี่ย มันจะเป็นหลายวัน บางคนเป็นหลายวันปุ๊บพอนั้นเชื้อก็ลงไปในข้างในมันก็เกิดอาการไข้หรือว่าพวกไข้หวัดอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ผมบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ก็สำหรับผมนะครับคอในหนองยังหายนะครับผมว่าไอ้ไอ้ไวรัสที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย มันคงจะดีขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมีไว้อมนะครับ เอ่อฆ่าเชื้อได้ทุกเชื้อนะครับแฟนผมบอกว่าตัวนี้ฆ่าเชื้อได้ทุกเชื้อ นะครับ โดยเฉพาะไวรัสยุคปัจจุบันนะครับมีพกไว้นะครับทุกท่านครับเดี๋ยวขอคืนให้กับบอสชันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์วีมากๆนะคะ วันนี้มาแชร์เรื่องราวดีๆ วันนี้ฟังอาจารย์วีเล่านะ เราก็แบบโหขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้เราต้องจัดนะคะ ไม่ได้เราไม่ได้ต้องจัดไม่อยากฟังคนเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้สำหรับนะคะ Product Talk ของเราก็คงตอกย้ำนะคะ ให้กับทุกท่านได้มั่นใจกับ Merris นะ Propolis Plus เม็ดอมฆ่าเชื้อของเรานะ ขนาดมีเชื้อในหนองมีแบคทีเรีย ก็ยังไปเชื้อไปทำลายได้ภายในวันเดียว อู้ยอะไรจะขนาดนั้น ว่าน้ำดื่มเราก็มหัศจรรย์อยู่แล้ว มาเจอเม็ดอมของเรานี่ต่อไปนี้นี่โอ้โห ต้องเชิญเชิญแขกรับเชิญแบบสองเคสทั้งน้ำทั้งเม็ดอมเลยจริงไม่จริง ขอบคุณด้วยนะขอหัวใจรัวๆให้อาจารย์วีเราด้วยนะคะ